ทำสองสิ่งนี้ คุณจะหนีความรวยไม่พ้น เราทุกคนพอเติบโตหรือว่าอายุมากขึ้นจนรู้คุณค่าของเงิน ก็ย่อมต้องการเงินกันทุกคน แต่ลำพังแค่ความต้องการอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้ทำให้ตัวเราเนี่ยร่ำรวยขึ้นมาได้ และความร่ำรวยมันก็ไม่ใช่เพราะการศึกษาต้นทุน หรือว่าความฉลาด เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยเราคงไม่เห็นคนที่ต้นทุนน้อยหรือว่าการศึกษาน้อยเนี่ยกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จกับชีวิตได้จริงไม่จริง ส่วนใหญ่แล้วเขาก็สร้างตัวด้วยต้นทุนที่ต่ำกันทุกคน และสองสิ่งที่ปุ้ยจะมาแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอ็ดวินซีบราน เขาได้ใช้จนตัวเขาเนี่ยกลายเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับเอดิสันนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ คือเอ็ดวินซีบานเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบจะเรียกว่าเหมือนคนจรจัดเลยก็ว่าได้ แต่เขามีความคิดที่จะเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับเอดิสัน คือต้องเป็นหุ้นส่วนธุรกิจเท่านั้น ไม่ใช่แค่พนักงานหรือว่าเพื่อนร่วมงาน แต่ความคิดของเขามันเกิดขึ้นในขณะที่ตัวเขาเองอะแม้กระทั่งเงินที่จะซื้อตั๋วรถไฟที่จะไปหาเอดิสันเนี่ยยังไม่มีเลย แต่เขาใช้สองสิ่งเนี้ย ในการเป็นใน จนตัวเขาอะได้กลายเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับเอดิสันแล้วก็สร้างรายได้ให้เขาเนี่ยมหาศาล สิ่งแรกที่เขาใช้คือเขาคิดถึงเป้าหมายซ้ำๆสิ่งที่สองก็คือ เขาคิดถึงเป้าหมายซ้ำๆร่วมกับการวางแผนงานที่ดี แล้วกำหนดวิธีการที่เขาจะใช้เพื่อฝ่าฟันอุปสรรค แล้วมุ่งมั่นกับแผนงานเพื่อปิดทางหนี และจะทำให้ตัวเขาอะล้มเหลว นี่คือหลักจิตวิทยา ในการกระตุ้นตัวเอง กระตุ้นความปรารถนาของตัวเขาอะ เพื่อชัยชนะ และถ้าคุณนำหลักการสองสิ่งนี้ไปใช้กับชีวิตของคุณนะ คุณหนีความร่ำรวยไม่พ้นแน่นอน รักคุณด้วยหัวใจ ปุ้ยปัง Inspire สวัสดีค่ะ